สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Double TK นะครับ วันนี้ผมเล่นเกม Tree of Savior Neverland ผมจะมารีวิวกิจกรรม ท้ามังกรโหดนะครับ ท้ามังกรโหดคืออะไรนะ มันเป็นโหมดหนึ่งในกิลด์นะครับ โดยจะเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ โดยคนที่เปิดได้คือต้อง เป็นผู้ดูแลขั้นสูงเนาะ ถึงจะเปิดได้นะครับ โดยเวลาเปิดคือ 11 โมงถึงเที่ยงคืนนะครับ เมื่อจะท้าโหมดนี้ได้ต้องมีสมาชิกอย่างน้อยออนไลน์อย่างน้อย 15 คนนะครับถึงเปิดโหมดนี้ได้ โดยท้ายมังกรโหดเนี่ย จะมีทั้งหมด 3 ช่วงนะครับ ช่วงแรกคือมังกรมันจะบุกมาตีที่กิวเนาะ คือสมาชิกต้องร่วมแรงร่วมใจนะครับ เพื่อขับไล่มังกรออกไป ช่วงที่ 2 คือเคลียร์เส้นทางนะครับ มังกรโหดจะพาตัวเจ้าหญิงไปนะครับ โดยเส้นทางเนี่ยเราจะมี 2 เส้นทางเนาะ เส้นทางแรกคือเส้นทางผู้กล้าครับ monster จะแข็งแกร่งมากครับแนะนำให้คนที่มีเกรด point หรือว่าพลังสูงๆเนาะเข้าไปสู้นะครับ โดยเส้นทางเนี้ยจะแบ่งกันอยู่ 5 ทางนะฮะแต่ละทางจะจำกัดผู้เล่นคนเดียวนะครับ เข้าไปเคลียร์เส้นทางนี้ครับ เส้นทางที่ 2 คือเส้นทางร่วมมือเนาะ อันนี้คือเข้าได้หลายคนนะครับ ก็คือเคลียร์เส้นทางไปถึงท่ามังกรให้ได้นะครับ ช่วงสุดท้ายเนาะ ช่วงที่ 3กำจัดมังกรโหดนะครับ ก็คือสู้กับมังกรเนาะ สมาชิกในทีมทั้งหมดก็ต้องร่วมแรงร่วมใจนะครับ สู้เพื่อฆ่ามังกรนะครับ เพื่อแก้แค้นให้กับเจ้าหญิงนะครับผม ตอนนี้คือเดี๋ยวก่อนสู้มังกรโหดก็ ไปศึกถล่มรังก่อนครับ ศึกถล่มรังนี่ก็เปิดเหมือนกันครับวันอาทิตย์เหมือนกันเนาะ ท่านหลอดเงามึง อันนี้มันจะใส่โล่นะ เราต้องหลบอยู่ในโล่นะครับ ถ้าอยู่นอกโล่ตายหมดนะครับ โอ้มเนี่ยครับ ผมนี่ไร้กิวเลยนะ หากิวใหม่ครับ ส่วนใหญ่เป็นฝรั่งนะ มีคนไทยนิดหน่อย ยังไม่คุ้นชินครับ เรียบร้อยตายเรียบร้อยแล้วท่านหลอด ก็ได้ของรางวัลตามรูปนะครับ ใช้เวลาเคลียร์57 วิ ไปก็รอ ผู้ดูแลขั้นสูงเนาะเปิดท้ามังกรโหด ระหว่างรอนะครับแล้วก็กดใช้ของก่อนครับอันนี้เหมือนแบบรีวิวสดๆเลยนะครับ ใช้ของปะ อันนี้อะไรเอ่ย อีออนเนาะ3ใบอ๋อนี่ปลดล็อกกันนะครับก็ต้องเอานี่เนาะ ฮิวโก้ เอาฮิวโก้มา อ่ะตอนนี้ฮะผู้ดูแลขั้นสูงเปิดแล้วนะ เป็นช่วงแรกครับ ช่วงมังกรบุกตีนะ บุกกิวนะครับ แล้วตบไปครับเรื่อยๆ สังเกตด้านซ้ายมือนะอันนั้นคือเปอร์เซ็นต์ที่ว่าถึง 100% แล้วก็จะจบนะ ข้างบนก็จะเป็นหลอดเลือดมังกรนะครับ มังกรบอกว่าฝันร้ายที่เราไม่ทุกคนกลัวมันจะมาแล้ว เลือดลดอย่างไวนะ อันนี้ก็คือดาวนะครับ ถ้าจำกัดถ้าฆ่ามันได้เนาะ ภายใน15 นาทีนะครับ ก็ได้3ดาวตอนนี้ได้3ดาวอยู่แล้วฮะ เหลือเต็มหลอดเลย ผู้คนที่ไม่รู้จักประมาณตน จะกล้ามาท้าทายฉัน มังกรตัวนี้มันปากดีนะครับผม อันนี้มันบินขึ้นฟ้าครับแล้วปล่อยอุกกาบาตลงมาเนาะ รัวๆแรงอยู่นะครับ ฉันจะทำให้ดินแดนของพวกแก พังพินาศนะโอ้โหจริง นี่เหมือนจะพ่นไฟนะครับนี่ครับพ่นไฟเป็นเส้นตรง ก็หลบง่ายๆนะครับ อันนี้ที่ผมคลิกไอคอนข้างล่างนะครับ เป็นรูปมังกรเนาะ ก็จะเป็นแบบ3ช่วงนะครับช่วง1ช่วง2และช่วง3กับไล่มังกรโหด ได้อะไรนะ อีเวนต์นี้คือนี่ครับ มันกดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอรีวิวตอนจบเลยครับน่าจะได้พวกของพวก EG เนาะ นี่บินขึ้นไฟนะครับปล่อยไฟลงมาปล่อยระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม พ่นไฟนะครับจะหลบง่ายๆนะ เปิด auto มาก็ได้นะครับ เปิด auto ไปดูอย่างอื่นได้นะประมูลของได้เฉยได้เสื้อ ยี่ผมยังไม่มีอาวุธเลยนะอุ้ยมีใครประมูลนะเนี่ย เอาเลยนะ เอาไหม เรียบร้อยนะครับช่วงแรก นี่ครับมีอนิเมะ อันนี้เป็นเจ้าหญิงเนาะโดนลักพาตัวไปแล้วเนาะ ที่ยูมีแอดมินนะครับ บินไปละต่อไปเป็นช่วง2นะครับ ครับนี่ฮะได้ของรางวัลเนาะ อันนี้ให้เลือก2เส้นทางนะครับ เส้นทางผู้เล่นเก่งๆก็เป็นเส้นทางผู้กล้าเนาะได้5คนผมเป็นเส้นทางร่วมมือนะ ก็เข้ามาเนี่ยวาร์ปเข้ามา เห็นสังเกตด้านซ้ายมือครับเส้นทางร่วมมือมันจะขึ้น 0% เนาะ ผู้กล้ามันจะมีทั้งหมด5คนนะครับ นี่ครับมังกรโหด ของรางวัลคนรับอ่ะ อันนี้น้องแท็บครับ ยังเลย ไม่มีตี้ <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนคิวใหม่ไม่มีตี้ครับคิวเก่าก็มีตี้คนเดิมๆนะครับ แต่ตี้ข้ามคิวกันไม่ได้นะ ที่ผมเข้าใจนะเส้นทางไหนก็ได้ครับให้ถึง 100% ก่อนเนาะก็ถือว่าจบเหมือนกันนะครับ ทางร่วมมือหรือเส้นทางผู้กล้าเนาะ ผู้กล้าไปถึง 24% แล้ว เอาพี่เคเราใช้ของเราไปหมุนกันระหว่างนี้เราไปหมุนเล่นนะ นี่คัมภีร์ เราขออ่านนะ ผู้รับใช้ของฉันไม่ได้รับมือกันง่ายๆนะ ระหว่างท้าทายมังกรโหดผมมาลุ้นเสื้อกันดีกว่าเสื้อผมกากมากนะภาษาก็เวล50แต่มีเซ็ตอยู่นะครับ ขอต้นไม้โหดๆแล้วกัน ป๊าบ ได้ภาษาต้นไม้ด้วยนะ ได้เซตน้ำแข็งตกเซตด้วยนะครับ น้ำแข็งตกเซตตอนนี้ผมมี3/8นะโหดีมากนะ ประมูลมาดีมากคุ้มเลย <laughs> คุ้มเลยคุ้มเลย ตอนนี้ผู้กล้า NE Bell นะครับ ใน64นะ เส้นทางร่วมมือ25นะครับ โอ้ได้เสื้อแจ่มเลย แต่ถ้าสลับเซตก็ ต้องแก้ยาวนะครับ เซตน้ำแข็งตกเซตก็จะเป็นแปดชิ้นเป็นเพนกวินน้ำแข็งนะครับ วิญญาณฟอร์ดเพนกวินน้ำแข็งอันนี้เนาะ วิธีสู้กับเส้นทางร่วมมือผมแนะนำให้ลากนะ ลากมาก็ได้ จะลากมาทีเดียวเยอะๆเลยนะ นะครับลากมาอย่างเงี้ย แต่มันถึกมากนะครับ ทุกก้าเราจะ98แล้ว 100% แล้วนะ ทุกก้าเปิดถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ 100% แล้ว นี่ครับมันจะวาร์ปไปเลย แค่เส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง นี่ช่วงที่3เนาะ อันนี้เจ้าชายนะครับเจอเจ้าหญิงละ มารับเจ้าหญิงไป และของรางวัลช่วงที่2นะครับต่อไปเป็นช่วงที่3เนาะ ตบมังกรโหดครับแมปก็จะสวยนะครับ อยู่ในถ้ำมังกร ถ้ำแต่ไม่มืดเลยนะโอ้ยพ่นไฟพ่นไฟหลบหลบหลบ เดี๋ยวลังมันนะ ผมพาทัวร์แบบ คนอื่นเขาตีผมพาทัวร์แบบ โอ้นี่พ่นไฟปะเนี่ยพ่นไฟอ๋อเป็นสายฟ้านะ ไม่โดนตีผมปะ อ๋อมันตีแท้งนะครับ แท้งทำถูกปนาต้องยืนอยู่มุมนั้นนะ เอาโต้ไปก็ได้ครับ ตั้งตีไม่ได้นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งตีไม่ได้ไม่เป็นไรครับ มาตอบมังกรกันดีกว่า นี่มันทำไมต้องโดนผมเนี่ยแปลงร่างไงแปลงร่างเลย มันไม่แรงคนถึงจะตายหรอกครับไม่ใช่แบบ อะไรนะเจ้าปีศาจเนาะ เดี๋ยวต้อง save ไปก่อนนะ นี่เหมือนปล่อยสายฟ้าครับ ข้างนอกอย่าลืมปกป้องเจ้าหญิงของพวกเจ้านะ ของพวกคุณนะเดี๋ยวนะทีนี้พูดไพเราะนะครับมังกรโหด ชื่อมังกรโหดนะ แต่สังเกตชื่อด้านบนนะครับชื่อมังกรลายนะเอ๊ะชื่ออะไรกันแน่ครับเนี่ย มีหลายชื่อนะเราอ่ะ นี่มันเอามือตบนะเป็นสายฟ้าครับ ตอนแรกเป็นพ่นไฟนะตอนหลังเป็นสายฟ้า ถึกอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยของรางวัลตามช่วงๆนะครับ ช่วงๆเป็นพูดผมเรียกเป็นหมาเลย แป๊บนึงนะ ไปไหนละ อันนี้ปะ นี่ครับมันก็จะมีสัตว์ขี่หายากอันนี้ไม่ใช่นะครับ มันน่าจะต้องจบก่อนนะ นี่มังกรมันสาบนะครับ เป็นสปริง ตลาดนี้ใครจองไหมนะน่าจองมากนะ ไม่รู้คนในกิวจองกันหรือเปล่า ผมมาใหม่ผมยังไม่จองแล้วกันเดี๋ยว เป็นเรื่องเป็นราวนะ <laughs> ยอมรับความพินาศ โอ้ย มังกรมันไม่แรงนะที่จริงมันน่าจะแบบแรงๆหน่อยครับเหมือนแบบสู้กับ อะไรนะ เทพปีศาจนะครับผม แรงๆแบบนั้นเลย เดี๋ยวผมยืนรับ damage เลย ดูดิจะลดเท่าไหร่ ป๊าบ กลายเป็นตัวนี้นะ เปิดนี้แรงจริงๆนะครับดูครับ damage ที่รุนแรงมีแต่เปิด <laughs> เมียนี้ลูกเมียน้อยมากนะ อีสาก็ฮิวนะครับรับ damage ก็แทงนะ นี่มันเรียกแมงมุมไฟออกมาครับตบแมงมุมไฟออกไป จบแล้วครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วฆ่ามันได้ นี่ครับเจ้าหญิงเจ้าชายเจอกันแล้วครับโอ้โห ตบครับตบมือกัน แต่งงานกันนะครับ ก็เนี่ยได้ของรางวัลเนาะ อันนี้เขาออกซินนะครับเกี่ยวกับผลมายาเนาะอันนี้ก็ คูปองนะครับกองทุนแล้วก็พวกสุ่มของรางวัลนะครับมีเพนกวินด้วยนะ จอมซนสีม่วง นี่ damage นะผมอยู่ที่27ก็ไม่แย่นะผมนะ27ครับเรียบร้อยก็ วิธีสู้กับมังกรโหด พอจบแล้วก็ไม่มีอะไรครับเดินมา <laughs> เดินมาสุ่มกัน ไอ้ของรางวัลไปไหนเนี่ยอ๋อยังไม่ได้รับ ช่วงที่1รับแล้วในช่วงที่2นะครับ ช่วงที่3นะครับ นี่ครับมี 3ช่วงเนาะหีบกลุ่มอัศวินก็คือแบ่ง3ช่วงผมกดไปปึ๊ด เกลือนะครับแล้วก็มีนี่ครับอันสุดท้ายเนาะปึ๊ด ได้ดอกไม้นะครับ นี่บริจาคไป ดอกไม้เพิ่มค่ามิตรภาพได้นะครับ ก็รีวิวประมาณนี้ครับสู้กับมังกรโหดเนาะ ทุกวันอาทิตย์นะครับแบ่งเป็น3ช่วง เข้าไปสู้ได้ก็สู้นะครับได้รางวัลฟรีๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ